สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับมื้อนี้ก็มาพบกันอีกครับ มื้อนี้ก็มา ยามตุ่มคือเก่าแหละครับ อยู่ที่แม่น้ำชีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มายามตุ่ม ไม้ไผ่นะครับมื้อนี้น้ำขึ้นแห้งอยู่ครับ อ่าสิพาพี่น้องไปเบิ่งครับ สิมานบ่ ฟาดถึกบ่ อู้ ดิ้นแล้วเด้อพี่น้องดิ้นแล้วครับ คือคักอยู่ครับ ยังดิ้นแล้วครับ อู้ โอ้พี่น้องเอ้ย ได้ยินเสียงดิ้นบ่พี่น้อง โอ้ คืออยู่ โอ้หนักอึ้งตึงเลยพี่น้อง หนักหนักเลย หลังนี่ถือคัก โอ้ ดินคุกกะคุกกะเยอะเลยพี่น้อง คือถืออยู่ครับ โอ้หนักตัว นะเบิ่งก่อนพี่น้องก่อน อู้พี่น้องเอ้ย ปรากฏปากขยงเลยครับ หลายหลายครับถึกคัก มันเพราะว่ามันดีดเนี่ยมันหนักครับพี่น้อง ยกมันหนักตึงเลยนี่ ล้างก่อน <laughs> คือพี่น้องเอ้ยมัน เอาพี่น้องไปเบิ่งข้างเทิงอีกครับ เอาพี่น้องมานี่ก็ได้ถือย่างคักเลยพี่น้องนี่ ทานเบิ่งมั้ง นี่ให้พี่น้องเบิ่งในตุ่มครับ ถือย่างคักเลยมานี่ ครับเดี๋ยวสิเทให้พี่น้องเบิ่งก่อนครับ อืม มีแต่ปากขยง
ระวังมือเด้อ
ถือคักมานี่
อันลาได้บ่
ยัก ปลากดนี่เข้า เออ
โอ้ยังสิยังหลาย เหยียบเด้อน่ะตัวนั้นน่ะ
เคยออกง่าย ออกเบิดเลย ไม่ต้องตรวนนุยละตุก ปิดไงหรือเงย ปิดไง ครับนี่ก็มาเทมาติดครับต้อง เทใส่พืช นี่ปลาขะแยงเลยพี่น้องปลากด ได้จากโตวันนี้ เหมือนวัน
นี่
เออ พี่น้องเบิ่งเลยครับพี่น้องนี่ เห็นหรือไปครับ มื้อนี้มานคักครับพี่น้องตุ่มไม้ไผ่นะครับนี่ ตุ่มกระปุกลุกครับ มื้อนี้มานคักนี่เกือบ ถึงกะละมังใหญ่เลยครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็ พี่น้องเบิ่งแล้วกดไลค์กดแชร์นำเด้อครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่ครับสำหรับมื้อนี้ก็ ขอลาไปก่อนเด้อครับพบกันใหม่ คลิปหน้าขอให้พี่น้องโชคดีมีความสุขหลายๆเด้อครับ ถ้าลุ้นเบิ่งอีกเด้อครับ สวัสดีครับ